ระหว่างทางเดินขึ้นเขาวงพระจันทร์ จะมีถนนคอนกรีตแบบนี้เล็กๆเนี่ย ตลอด ช่วงนี้ถือว่ายังไม่โหดยังพอขึ้นได้ เล็กๆเนี่ย นี่คือถนนคอนกรีตขึ้นเขาวงพระจันทร์ เนี่ยถนนอย่างที่เห็นเนี่ย คือถนนขึ้นเขา ยังไม่นับเนี่ย เห็นว่าเริ่มแล้งแล้ว บนเขาจะเริ่มแล้งไม่มีน้ำ พืชก็จะไม่โต ก็จะใช้น้ำที่เก็บเอาไว้ตั้งแต่หน้าฝนฤดูฝนแต่ช่วงฤดูฝนนี่เวลาฝนตกที่นี่ น้ำไหลแรง พอสมควร